สวัสดีท่านผู้ชมช่อง TRIOVER นะฮะก็วันนี้นะฮะเราจะมารีวิวเธอคนนี้นะฮะอ่าเราประกอบเสร็จแล้วเป็นงานจีนที่ช่วงนี้จะมีดราม่ามากเลย <laughs> ก็เป็นงานอ่าสาวไฟเป็นงานใหม่นะเออเป็นงานจากจีนก็เป็นเอาพวก character จากคาเมนไรเดอร์มาทำเป็นสาวๆก็ตอนนี้ที่เห็นก็จะมีไฟแล้วก็คูกะที่ pre-order ไปแล้วแต่ว่าอ่ายังยังไม่เห็นอะไรต่อเลยแล้วก็มีภาพหลุด promo อะไรนิดหน่อยเยอะแยะเลย ก็เห็นครั้งแรกก็ต้องจัดนะฮะ <laughs> เนี่ย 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 อ่ะกล่องมันค่อนข้างใหญ่นะผมขออนุญาตไม่เอากล่องมาตั้งนะอ่ะคู่มือเขาความพิเศษของคู่มือเขาก็คือเขาจะมีเป็นมินิการ์ตูนมาให้ ก็ทำมาค่อนข้างดีระดับหนึ่งนะฮะ นี่ แปลงร่างปกติไรเดอร์เขาจะแปลงร่างกันที่ใช้เข็มขัดอันนี้ก็แปลงร่างโดยใช้ที่ข้อมือ อ่าไฟโฟน นี่ประมาณนี้แล้วก็มีออโต้วาจินปกติเป็นสีเงินอันนี้ก็ทำเป็นสีดำก็ไม่ว่ากันเนาะ เออสวยสดงดงาม ประมาณนี้แต่ว่าเห็นไหมเห็นอะไรเห็นตรงนี้ไหม เอออาจจะออกร่างหมาป่าในอนาคตนะฮะโอ้มีแอบมีแอบ spoil ด้วยโอเค เดี๋ยวเรา มาดูดีกว่าว่า ชิ้นส่วนมีอะไรบ้างยังไงไปโอเคฮะอ่ารอบแรกนะผมจะค่อยรีวิวเป็นชิ้นเป็นชิ้นไปนะก็จะมีร่าง normal ร่างแปลงร่างแล้วก็ตัวรถยนต์นะเออรถมอเตอร์ไซค์ก็อันนี้ผมประกอบแล้วค่อนข้างถามว่าสวยไหมก็สวยก็พอให้อภัยได้ในระดับหนึ่งแต่ว่า มันไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่พวกดีทง detail เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันจะมีความเป็นเคลอะนิดหน่อยเห็นไหมเนี่ย อืม ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ก็ระบายไม่เนียน เนี่ย เนี่ยก็จะมีร่องมีรอยนิดหน่อย ถามว่าพอให้อภัยได้ไหมก็พอให้อภัยได้อืมกับราคา ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่เพราะว่าก็ให้มาเกินราคาอยู่ระดับหนึ่ง อ่าฮะ อันนี้ส่วนตัวอ่าแต่ว่า พวกข้อแขนข้ออะไรก็คือทำดีอยู่นะเนี่ย เป็นจอยเป็นอะไรอยู่แต่มันอาจจะประกบไม่เนียนเท่าไหร่ เนี่ยอาจจะประกงประกบไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่พยายามแล้ว อืมก็ได้ประมาณนี้แต่ว่างออะไรก็ได้ค่อนข้างเยอะอยู่เนาะอันนี้ก็หมุนได้เนี่ย อันนี้ก็หมุนได้ โอ้ยชอเนี่ย มันประกบไม่ค่อยเนียนอ่ะเหมือนเขาทำมาแบบ ยังไม่แบบพอดีเป๊ะนะฮะเนี่ยเห็นไหมไอ้นี่เห็นไหมไอ้ตรงจอยเห็นไหมมันก็ไม่ได้สมมาตรอะไรด้วยเออก็มีเอียง บ้าง ขานี่ ตรงเนี้ยเหลวเป๋วมากเลยเนี่ยตรงข้อตีนเหลวเป๋วมากเลย เนี่ย เหลวเปลวมากเลยตรงเนี้ยแต่ก็ได้อยู่มันแค่ส่วนเท้ามันไม่อะไรอยู่แล้ว เออแต่อย่างอื่นอะไรก็ดูโอเคขยับได้เยอะ ดีก็ดู รวมร่างเสร็จก็น่าจะดูดีมีชาติตระกูลนิดหน่อย อันนี้ก็ข้างหลังนี่ก็จะเป็นตัว อ่า part เสริมก็จะมีสติกเกอร์ที่ผมยังไม่ได้ติด decal แล้วก็อันนี้จะเป็นชุดคริสต์มาสแต่ว่าดูก่อนว่า อ่าจะใส่ไม่ใส่ค่อยว่ากันแต่ผมไม่น่าใส่เพราะว่าไอ้สีแดงคือมันมีหมวกแล้วก็พวกใส่ตรงข้อ แล้วก็ไอ้เนี้ยก็เป็นที่คลุมเฉยๆไม่ได้อะไรมากแล้วก็ มันจะมีนี่ ชิ้นส่วนที่อ่าเป็นพวกหน้าพวกมืออะไรพวกนี้ เนี่ยก็มีหน้ายิ้มหน้าอะไรแล้วก็ part ที่ทรงพิเศษอะไรพวกเนี้ย อืมไม่ขออนุญาตนะเพราะว่ามันมี part ที่ต้องห้ามนิดนึง <laughs> คนคนที่ pre มาเขาจะรู้อ่ะอันนี้ก็คือหน้าของเธอ คือตอนตอนที่เป็นภาพประกอบตอนที่เป็นภาพขายอ่ะคือผมทรงผมนี่คือทำสวยทำดีมากแต่พอมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บเห็นไหม มันดูเป็นยางแล้วก็ไม่สวยไม่มีดีทง detail อะไรมาก ก็ถ้าใครไม่คิดอะไรมากไอ้โหมดไฟอ่ะมันจะใส่หน้ากากอยู่แล้วส่วนหัวเนี่ย เราก็เอาหัวจากสาวๆตัวอื่นมาสวมแทนก็ได้ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปรวมให้ดูดีกว่าว่าเป็นยังไงไป โอเคอันนี้ก็จะเป็นร่าง normal เนี่ยก็จะประมาณนี้ แต่ว่ามันก็ หน้ามันดูตลกอะแต่ว่าผมชอบตัวนะเนี่ยโครงตัวมันแบบ ดูดูทำงี้ปุ๊บมันดูเป็น detail เป็นสัดส่วนที่ดีเออ ผมผมชอบอาจจะเป็นเพราะว่าผมชอบคนต้นขาใหญ่ๆด้วย <laughs> แบบเจ๊ชุลีนะเออแต่ว่าหน้าหน้านี่รู้สึกว่าต้องไปแก้ไขนะเออเดี๋ยวผม คงคงเอาหน้าตัวอื่นมาใส่แทนนะเพราะว่าดีทง detail ส่วนยางนี่มันมันไม่ได้เลยมันไม่สวย แต่ว่าการลงสีหน้าลงสีตาคือดีอยู่แต่ว่าเสียที่ทรงผมอ่ะอืม ประมาณนี้แล้วกันเนาะว่าไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราไปดูตัวที่เป็นร่างแปลงร่างดีกว่าไปคิดไปคิดมาผมรีวิวตัวมอไซค์ก่อนดีกว่าอันนี้ก็เป็นอ่า part เสริมของเขานะที่เป็นชิ้นส่วนที่ผม อ่าอาจจะได้ใช้ไม่ได้ใช้ก็ว่ากันผมตัดแยกไว้ก่อนนะฮะ โอเค เรามาดูส่วนขากันดีกว่านี่ขา ใหญ่ไหมนี่สีดำเมี่ยมมาเลยนะฮะส่วนขาเนี่ย สวยสดงดงาม ข้างนี้ดีกว่านี่ ขา สีดำมาใช่อือฮึ เหมือนขาจะเป็นเหมือนอุปกรณ์อะไรสักอย่างได้มันมีตรงเนี้ย เหมือนเป็นที่จับอะไรสักอย่างเดี๋ยว อ่าต้องไปดูดีๆเพราะว่าลูกเล่นเขาน่าจะเยอะอยู่เพราะว่าไฟมันเป็นตัวที่มีอุปกรณ์กับมอไซค์เยอะในดีไซน์นะฮะอืม อ่ะขาประมาณนี้อ่าล้อรถนี่คงไม่มีอะไรมั้งเนี่ยมันก็ล้อรถเฉยๆอ่ะ เออแต่ว่าทำมาค่อนข้างใหญ่นะเออแล้วก็ตรงกลางจะมีสีแดงคือ สวยจับใจใช้ได้ เอออันนี้ค่อยว่ากัน อันนี้ในส่วนของใบหน้า นี่ ประมาณนี้อาจจะดูเป็นวายร้ายนิดนึงอาจจะดูไม่ใช่พระเอกแต่ก็ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่ อันนี้ส่วนแขน ก็ไม่รู้ว่ามันจะประกอบอะไรกันยังไงเดี๋ยวผมมาทำให้ดู นี่ก็ส่วนตัวนี่ตัวที่จะพร้อมเป็น body โครงรถเลย ก็เดี๋ยวเราไปรวมร่างกันเลยดีกว่าไปเรียบร้อยฮะตัวหมอใส่พอแปลงร่างปุ๊บมันค่อนข้างสูงนะเพราะว่าขาที่แบบ เออเทียบกับตัวละครเนี่ย สูงปิดเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองย้ายมุม อุ้ยตกเรียบร้อยฮะ อืม สาวสวยผมนอนไปแล้วอืม โอ้ขออนุญาตเอาในออกแล้วกัน <laughs> เห็นแล้วแหละเทียบสเกลคร่าวๆอ่ะตัวนี้เขาจะมีกระเป๋ามาให้ด้วย กระเป๋าที่มันเปิดแล้วก็มีอุปกรณ์แปลงร่างของไฟทำมาดีๆนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็คือตัวหุ่นก็จะประมาณนี้ ดำทมิฬมาใช่ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน detail ก็คือว่าดีนะแข็งแรงใช้ได้ จุดขยับโอเค เนาะ สีเงินนี่คือผมทานะแรกๆมามันไม่ได้สีเงินอย่างนี้หรอกมันให้เป็นสีเงินแบบเทาๆอ่ะเหมือนเทาเทียนคล้ายๆทองเทียนของลุงบันไดผมก็เลยอ่าจัดการ ทาสีเงินเลยก็ดูสวยขึ้นเยอะนี่แขนก็จะขยับงี้ตรงเนี้ยมันจะมีจอยยกนี่ ไอ้ก็ขยับได้ หมุน อะไรพวกนี้ได้แต่ว่า หลุดง่ายนิดนึงคือจอยนี่มันสั้นมากเลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยมันสั้นมากเลย <laughs> ก็เล่นอะไรก็ระวังระวังหน่อยแล้วกันนะฮะ เอ้ยขออนุญาตถอนแล้วกัน ขาอะไรก็ยกได้เนี่ย มันก็มีติดบ้างนิดๆหน่อยๆติดตรงเนี้ยกระโปรงตรงเนี้ย ก็ยกได้งอได้เนี่ย ไม่แย่แล้วแต่จะโพสนะฮะ ก็เดี๋ยวแค่เดี๋ยว ผมก็คงจะเอาไปแปลงเป็นมอไซค์นะ เอ่อเอาไงเราจะแปลงเป็นมอไซค์แล้วไปถ่ายรูปกับนั้นเลยไหม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมต่อไปผมไปรีวิวตัวตัวที่เป็นร่างแปลงร่างแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ผมจะแปลงเป็นมอไซค์ไปยืนถ่ายคู่สวยๆดีกว่าเนาะไปโอเคฮะอันนี้ก็เป็นอ่าตัวโหมดมอไซค์ของเขาก็อาจจะดูเก๊ๆกังๆนิดนึงนะฮะก็มันเนื่องด้วยมันต้องเปลี่ยนเป็นโหมดเขาเรียกว่าโหมด โหมดหุ่นยนต์ด้วยมันก็เลยแบบอาจจะเก๊ๆกังๆนิดนึงแต่ก็โดยรวมถ้าแบบโดยรวมก็โอเคอยู่นะ เออแต่อาจจะแบบไม่น่าจะอยู่โหมดมอไซค์มากหรอกน่าจะไปอยู่ อ่าโหมดออโต้วาจินแล้วก็ยึดคู่ไฟดีกว่าเพราะว่า มันดูเก๊ๆกังๆแล้วก็ดู ไม่ค่อยสมมาตรยังไงไม่รู้อ่ะเนี่ยตรงนี้มันดู เนี่ยมันดูโล่งไปนิดนึงมันแอนอะไรไม่ค่อยได้องศาเท่าไหร่ มันไม่เหมือนมอไซค์ของตัว Black Cat เออของตัว Catwoman อ่ะไอ้แบทแบท แบทไอ้มอไซค์ของแบทแมนอ่ะเออ นี่ก็ได้ระดับหนึ่งแค่พอเอามายืนสวยๆคือมันไม่มีขาตั้งอ่ะมันค้ำอะไรไม่อยู่เลยมันต้องอยู่อย่างเงี้ย เอออันนี้อันนี้จริงอันนี้คือขาตั้งนะแต่มันมันไม่อยู่มันช่วยไม่ได้นะฮะ เออโอเค ประมาณนี้ให้ดูให้ดูข้างหน้านี่ ตรงนี้ก็เป็นแขนอะแล้วตรงนี้มันเป็นแขนแล้วมันจะง่อยๆนิดนึงมันทำให้แบบ เออมันอยู่อยู่ไม่ค่อยอยู่อยู่ความค้ำอะไรไม่ค่อยได้ มันแค่แบบพออยู่ โอเคเราไปรีวิวเสาไฟกันดีกว่าไป โอเคฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวอ่าตัวไฟร่างร่างแปลงร่างแล้วนะเออเป็นเสาไฟร่างแปลงร่างนะ ก็เอาดูหัวก่อน ก็อาจจะมีสองโหมดอันนี้ก็จะหัวที่หนึ่งหัวที่หนึ่งก็จะเป็นหน้าเหมือนเดิมแต่ว่าก็จะมีไอ้แง่งนี้ขึ้นมาแต่ว่าผมไม่น่าจะได้ใช้หน้านี้เท่าไหร่เพราะว่ามัน ไม่สวยเออมันดูผมมันดูไม่สวยดูใบหน้าเราดูโอเค แต่ว่าทรงผมอะไม่สวยก็เลยอาจจะไม่ใช้หน้านี้ ผมก็ได้มาใช้หน้านี้เป็นหลัก นี่ เนี่ยสวยสดงดงามอันนี้ก็ดูเป็นไฟนิดนึงนะฮะสีแดง หางม้า ดูดีดูดี ระดับหนึ่งนะอ่ะ อันนี้แขนนะแขนก็เอาข้างนี้แล้วกันนี่ไม่ได้ย้ายตัวเข็มขัดที่จริงตรงเนี้ย มันถอด เชี่ยว มันถอดไปติดตรงนี้ได้นะถ้าใครแบบชอบชอบ original อ่ะก็คือเอาเข็มขัดมาใส่ตรงนี้ก็ได้แต่ว่าผม อ่าตอนนี้เอาเอามาใส่ที่แขนก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาโยก เมื่อกี้เหมือนมีอะไรหลุดนะครับโอเคหลังมือหลุดค่อยว่ากัน มือก็คล้ายๆกับร่างแรกก็คืองอได้ขนาดนี้ นี่ งอได้ขนาดนี้ ก็เยอะอยู่แต่ว่าดีคง detail ตรงไหล่อะไรก็ทำมาดี เนี่ยมันก็มีเส้นสีแดงตัดอย่างเงี้ย ก็ถือว่าทำมาดีระดับหนึ่งสีเงินก็ผมก็ทำการทาเรียบร้อยฮะแม้จะเป็นสี เทาๆเทียนๆอ่ะแล้วเนี่ยทำสีเงินปุ๊บแล้วมันดูสวยกว่าเยอะเลย เนี่ย ดูมีระดับกว่าเยอะนะฮะ อีกข้างก็คล้ายๆกันแต่แค่มันไม่มีตรงที่ใส่เป็นมือถือ อืมดูดีดูดีนี่ส่วนขานะฮะนี่ สวยสดงดงาม เอ่อฮะข้างนี้ดีกว่า นี่สวยสดงดงาม ก็จะดำดำแล้วก็มีสีแดงตัด นะ เออกล้องไม่โฟกัสเลย ดำแล้วก็มีสีแดงตัดสวยสดงดงาม โอเค ข้อต่อก็คล้ายๆตัวผู้หญิงอ่ะมันก็ขยับได้เยอะอยู่แต่อันเนี้ยมันมีไอ้ตรงนี้ล็อกทำให้ตรงนี้ไม่ง่อยเท่าไหร่นะฮะมันล็อกตายไปแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปรวมร่างกันเลยดีกว่าไปขออนุญาตสารภาพตรงนี้นะฮะว่าเรียบร้อยฮะผมทำหักเรียบร้อยฮะก็คือข้อต่อแขนตรงเนี้ย ทั้งสองข้างอ่ะเออมันหักไปข้างนึง ผมก็เลยจะทำการเปลี่ยนเลยพอดีผมมีโครงของตัว อ่าใหม่ชิรานุยที่เป็นสีดำพอดีผมก็เลยเอาข้อแขนมาใส่ได้แล้วก็โมช่วงไหล่นิดนึงก็คือผมเอาไอเนี่ยไอดาบ beam saber เนี่ยตัดแล้วก็เชื่อมกับตัวข้อต่อเกาะก็เลยพอเนี่ยพอได้นิดนึงพอพอเป็นทรงอะไรอยู่แต่ว่าแบบ ถามว่าลูกเล่นอะไรก็มันสวยนะแต่มันโอ้หลวมมากเลยอ่ะดูดิ แล้วก็อันนี้ผมเปลี่ยนอ่ากาวไอ้ร่างคนเกาหัวใหม่ชิ้นมือมาใส่ละเออก็ ดูน่ารักดูอะไร อันนี้ก็ให้ดูภาพตั้งท่าแอคไปก่อนนี่ แต่ว่าดูโดยรวมก็ดูเท่นะ เออมันดูแบบมีความ เป็นสาวอะเออมันก็ดูเท่แล้วก็ผมทาสีเงินด้วยแหละมันก็เลยดู เอ่อดูดูสวยขึ้นเยอะเลยหลายขุมเลยแหละบอกเลย โอเค เดี๋ยวผมเอารถแล้วก็มาแอคท่าสวยๆสักท่าดีกว่านะแล้วก็ผมไม่ไหวแล้วกับข้อต่อเหนื่อยเหลือเกินไปโอเคฮะผมขออนุญาตยอมแพ้นะไม่ไหวฮะข้อต่อกากจริงๆรับน้ำหนักอะไรไม่ได้เลยมือย้อยเย้ยวข้อต่อคือ เออกากแต่ว่าได้ความสวยไหมก็ได้มันได้แค่ความสวยอะอย่างอื่นแม่งกากชิบหายเลย <laughs> ก็ขออภัยด้วยฮะมัน ไม่ไหวจริงไม่รู้จะรีวิวยังไงแต่ว่าพอแอคท่าอะไรก็สวยอยู่แต่ว่า ต้องใช้ความพยายามนิดนึงอย่างมือตรงเนี้ย มันใหญ่ก็จริงแต่แบบมันรับน้ำหนักอะไรไม่ได้เลยก็เลยต้องหาอะไรที่พิงไว้หน่อย เออแต่ว่าโดยรวมก็คือสวยอยู่ฮะไม่ไม่ได้แย่อะไรมาก คุ้มราคาไหม ก็คุ้มก็คุ้มหรือว่าสมเหตุสมผลกับราคาอยู่พันต้นๆก็ไม่แย่เพราะมันให้มาก็เยอะอยู่นะไหนจะร่างเนี่ยสอง body เนี่ยสอง body แล้วก็มอไซค์ที่มีลูกเล่นแล้วก็มีฐานให้ก็ถือว่าโอ้ผมลืมผมลืมตัวไฟผมลืมใส่หางก็ว่าอยู่ลืมอะไรเออมันมีหางด้วยเออช่างมันฮะ <laughs> โอเคก็ ใครอยากแบบชอบความเจ็บปวดความหัวร้อนก็ลองดูฮะก็ได้นิดหนึ่งนะเออ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันก็ใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เราช่อง TRIOVER ด้วยครับก็เดี๋ยวภาพสวยๆผมจะพยายามถ่ายนะพยายาม act แล้วก็ถ่ายอันนี้ก็คือแบบไม่ได้โชว์ทงโชว์ท่าเพราะมันไม่ไหวขออนุญาตยืนแบบรีวิวประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขออนุญาตไปก่อนไม่ไหวหัวร้อนสวัสดีครับ